วัดเก้าชั่งอยู่ที่ตำบลบ้านหม้อ อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ เป็นวัดที่สันนิษฐานว่าได้ชื่อมาจากชื่อพระพุทธรูปสำคัญที่คู่กับวัด ซึ่ง หลวงพ่อเก้าชั่งเนี่ยเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิเพชร เป็นศิลปะอยุธยา วัสดุโลหะเป็นปิดลงรักปิดทอง
ต้นไม้เยอะทีเดียว
ปิดทอง ตำนานกล่าวว่ากษัตริย์พระองค์หนึ่งสมัยอยุธยา
พระแม่ธรณ
โปรดีให้ช่างฝ่ายเหนือเป็นผู้สร้างเมื่อนำพระพุทธรูปมาถวาย พระมหากษัตริย์ไม่ชอบ ให้นำกลับไปทำใหม่ ขากลับเนี่ยค่ะ ช่างคนดังกล่าว ก็มาพักอยู่ที่หน้าวัดแห่งนี้ พระพระภิกษุรูปหนึ่งก็ได้ขอซื้อในราคาเก้าชั่ง
อันนี้พ่อปู่ศรีสุริโย
อ่าและก็เลยเรียกว่า พระพุทธรูปองค์นี้ว่าพระพุทธรูปเก้าชั่ง
ไอ้ศรีสุโธ
หลวงพ่อเงินเก้าชั่ง จนเป็นที่มาของชื่อวัดค่ะ
ระวังตกนะพี่
สำหรับปูชนียสถาน
ทางนู้นเขาตก
ภายในวัดก็จะมีวิหารที่ประดิษฐานพระพุทธรูปเก่าแก่ปางต่างๆ
มีมารยาท
เช่นพระนอนครึ่งซีก เนื่องจากด้านหลังของท่านเนี่ยติดกำแพงวัดเดิม เมื่อทำการบูรณะและขยายพื้นที่วัดเพื่อสร้างวิหาร ทำให้ต้องตัดด้านหลังออกจนเหลือครึ่งเดียวนะคะ พระบรมศพของพระพุทธเจ้าจำลองพร้อมด้วยพระสาวก พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่
พระนอน
หันพระพักตร์
มีพระนอน
ไปทางทิศตะวันตกหรือด้านแม่น้ำ แล้วก็มีรอยพระพุทธบาทจำลอง แล้วที่สำคัญนะคะเป็นจุดไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือต้นยางขนาดใหญ่ภายในวัด
แต่แต่ข้างหลังแบน
โบสถ์
ซึ่งมีค้างคาวแม่ไก่ ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสิงห์บุรี
อันนี้น่าจะเป็นโบสถ์ใหม่ละ
นับเป็นพันตัวค่ะ
ตรงนู้นโบสถ์เก่า
พออาทิตย์ลับขอบฟ้านะคะ ฝูงค้างคาวนี่ก็จะบินออกไปหากิน พร้อมกันมืดฟ้ามัวดิน แล้วก่อนพระอาทิตย์จะขึ้น พวกเขาก็จะบินกลับมาห้อยหัว ส่งเสียงอื้ออึงทั้งขาไปขากลับเลยค่ะ ค้างคาวเหล่านี้นะคะ มีอายุนับเป็นร้อยร้อยปีที่เขาอาศัยอยู่ที่ต้นยางภายในวัด ซึ่งชาวบ้านบอกว่าเกิดมาก็เห็นแล้วว่าอยู่ในสภาพแบบนี้ เป็นสิ่งแปลกประหลาดมหัศจรรย์ มากทีเดียวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครได้มีโอกาสลองเข้ามาชม นอกจากจะเป็นวัดโบราณแล้ว ยังมีค้างคาวแม่ไก่ด้วยค่ะ วัดเก้าชั่ง อำเภอ พรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
อุ้ยพี่ นู่นค้างคาวอยู่นู่น จอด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 
อ๋อ
เพียบเลยอ่ะ แอ๊กเห็นไหม แอ๊กเห็นไหมลูก ว้าว
โอ้โห อุตส่าห์มาเจอจนได้
นี่ นี่นี่นี่ เป็น เป็นพันเนาะ เห็นไหมลูกดำๆอ่ะ ห้อยหัวกันอยู่น่ะ
จะเป็น หลายพันตัว
อืม
เข้าไปใกล้นิดไหม
ลองดู